ครับตอนนี้เราก็จะส่งมอบเตียงหลังนี้นะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บ้านบางนายศรีที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ ซึ่งคุณคุณป้านกเนี่ยที่มีอาการ หายใจไม่สะดวกนะครับ ต้องการเครื่องช่วยหายใจที่เป็นเครื่องทำออกซิเจนมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเพื่อให้ เอ่อเครื่องช่วยทำหายใจเครื่องนี้นะครับนะซึ่งเป็นเครื่องทำออกซิเจนเนี่ยนะครับ จะได้ ให้คุณป้า ได้ใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ แล้วเราก็ทราบว่าทางรพสตบ้านบางนายศรีก็มีความจำเป็นที่อยากจะได้เตียงไปใช้ในการหมุนเวียนเพื่อดูแลผู้ป่วยในพื้นที่นะครับตำบลและก็พื้นที่ข้างเคียงนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนของชาวบ้านนะครับ วันนี้เราก็เลยมาทำพิธีส่งมอบจากผู้ใหญ่ใจดีกัน วันนี้พี่สราวุธมีคุณสมบัติประธานที่ปรึกษาชมรมเพื่อนแท้คุณสมพงศ์สวัสดีสุขและสมาชิกชมรมทุกท่านสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับเอ่อเตียงอันนี้ได้รับสนับสนุนมอบจากพี่จงรักเข็มธานนท์อยู่ที่เขตบางกอกน้อยนะครับส่วน วีลแชร์ก็ได้รับจากความสนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ตนะฮะและเครื่องออกซิเจนก็ได้รับจากคุณดวงรัตน์อยู่ที่สี่แยกบ้านแขกนะฮะส่วนถุงลมเนี่ยก็ พ่อแม่ใจดีของเราครับท่านผอ.จำรัด รัศมีโชตินะครับซึ่งอยู่อนุบาลไซทองอยู่ติวานนท์สี่ห้านี่ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นผู้ที่ส่งมอบของเหล่านี้มาครับ
ครับ
ผ่านทางชมรมเพื่อนแท้นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยในพื้นที่นะครับ
ครับ
ซึ่งเตียงหลังนี้ก็จะได้ถูกหมุนเวียนไปใช้ด้วยเนาะ
ครับ
นะครับ หลังจากที่หายแล้วนะครับ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วเนี่ย ทั้งเตียงทั้งเครื่องทำออกซิเจนนะครับ เครื่องนี้ก็จะได้ถูกหมุนเวียนไปใช้กับชาวบ้านในพื้นที่ต่อไป
ครับ
ส่วนรถเข็นก็เช่นเดียวกัน อันนี้จะไปไว้กับรพสต
ครับ ครับ
บ้านบางนายศรี
ครับ
นะครับ เผื่อว่าชาวบ้านต้องการจะไปโรงพยาบาลอ่ะก็มาเอาไปกลับมาบ้านเสร็จปั๊บก็คืนกับรพสต
ใช่ครับ ครับ
นะครับ นี่คือเจตนารมณ์ที่พวกเราฟังชัดๆถนอมจัดให้ได้ช่วยกัน เติมเต็มในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเบาะลมด้วยนะครับอ่ะทีมงานยกเบาะลมหน่อย
บอลมครับ ครับ
นะครับ ยกขึ้นมาครับ สำหรับเบาะลมนะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็มีผู้ขอมาจากอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับ ได้รับทานน้ำใจจากอาจารย์จำรัด รัศมีโชติจากโรงเรียนอนุบาลทรายทองจากนนทบุรีครับพี่สาวุธครับ
ครับติวานนท์สี่ห้าครับท่าน
อันนี้เราจะส่งมอบให้กับใครครับ
ครับส่งมอบให้กับคุณพงศักดิ์ครับคุณพงศักดิ์ซึ่งป่วยติดเตียงโดยภรรยาขอมาครับ
ครับ อ่าก็คงจะทำให้
ชีวิต การครอบครัวดีขึ้น
นะครับ คงจะไม่เกิดแผลกดทับเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเตียงวีลแชร์หรืออุปกรณ์อื่นๆทำไงครับพี่สาวุธครับ
ครับ ครับขอให้ท่าน ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านที่ผู้ที่ต้องการจริงๆให้ติดต่อมาทางรายการ ฟังชัดๆถนอมจัด
ถนอมจัดให้และที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะครับเราทั้งหมดนี้จะขนส่งโดยบริษัท ที บี Part Express นะครับขนส่งทั่วภาคใต้แบบ ขนวันนี้พรุ่งนี้ถึง
พรุ่งนี้ถึงครับ
ขอบคุณ ที บี Part Express ด้วยนะคร
ครั
บ
ครับสวัสดีครับ
ับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับขนส่งให้ฟรีนะครับขอบคุณในหัวบัณฑิตนิสัยดีด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็น้องจาก ที บี Part ทั้งสองคนนะครับขอบพระคุณมากนะครับนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ